สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube สุภวิทย์บุญสิริพันธ์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตรงกับวันตรุษจีนนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมีสิ่งดีๆที่จะ มามอบให้กับ คุณผู้ชมทาง YouTube สุภวิทย์บุญสิริพันธ์นะครับ มารับให้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าในวันตรุษจีนปีนี้นะครับ ผมจะมอบอะไรให้กับทุกคนนะครับ ในวันตรุษจีนปีนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง ทุกคนอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้กำลังระบาดอยู่นะครับผม และก็อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับผม ให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะครับผม ซินเจียอยู่อีซินเนว่าชัยครับ มีหลายๆคนนะครับ ถามไทยมาหาผมเยอะเหลือเกินนะครับว่า เมื่อไหร่ ผมจะลงคลิปใหม่สักที นะครับ ก็ โดยเฉพาะที่โรงเรียนผมนะฮะ ก็มีคน มาบอกว่า เป็น เอฟ ซี ผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ผมก็ขอบคุณ ทุกคนจากใจมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หลายคนก็ถามผมมาเยอะเหมือนกันนะครับว่า ทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยลงคลิปเลย คำตอบก็คือช่วงนี้นะครับผม ผมมีงานเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการบ้าน เยอะมากนะครับ แล้วก็การเรียนเนี่ยอาจจะยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับผม ผมก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยได้มาเจอกับทุกคนทาง YouTube บ่อยนะครับผม เพราะว่า Channel YouTube ผมนะครับเป็น Channel แห่ง สาระความรู้แล้วก็สิ่งดีๆต่างๆ ทั้งข้อมูลข่าวสารและสาระความรู้นะครับ แต่วันนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมอบของขวัญ ให้กับชาว เอฟ ซี สุภวิทย์บุญสิริพันธ์นะครับ โดยการ มาเล่าข่าวหนึ่งข่าว ซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่สำคัญ นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความคืบหน้าสำหรับการสอบธรรมศึกษากันนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ นายสิมบวรแก้วงาม ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ได้แถลงผลการประชุม ของมหาเถรสมาคมว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมครับได้รับทราบประกาศ ของสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง เรื่องการสอบธรรมสนามหลวงเฉพาะธรรมศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่ปกติแล้วนะครับ เราจะสอบกันในช่วงต้นเทอมสอง ก็คือเดือนธันวาคมตามกำหนดเดิม แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ ทำให้ต้องเลื่อนการสอบออกไปก่อน ซึ่งบัดนี้นะครับหลายจังหวัดได้ผ่อนคลายมาตรการ ควบคุมการแพร่ระบาดและประกาศให้โรงเรียนนะฮะ ได้เปิดทำการ เรียนการสอนแล้ว ทางสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงนะครับ โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม จึงประกาศให้ มีการสอบธรรมสนามหลวง เฉพาะธรรมศึกษานะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคมนี้ โดยให้นักเรียนในสังกัดกศนนะครับ เข้าร่วมการสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่คือประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องสุภวิทย์ประสิทธิพันธ์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใจเจี้ยน สวัสดีครับ